สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนซีลคอหน้านะครับ แล้วก็เป็นพู่เล่นะครับ ของ Isuzu DMAX นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง สี่ เจ เอ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้อาการก็คือมีน้ำมันรั่วนะครับ บริเวณซีลคอหน้านะครับ ก็จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการถอดนะครับ ออกมานะครับ วิธีการถอดนะครับ ซึ่ง อี พี ต่อไปนี้จะเป็นการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็คือสภาพนะครับซีลนะครับ ที่น้ำมันรั่วนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการประกอบนะครับ นี่ครับก็คือซีลเราจะเบิกนะครับแท้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับมีผ้าสักหลาดนะครับ แล้วก็ตัวซีลก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เบอร์นี้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์นี้นะครับ ส่วนพู่เล่นะครับก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ตัวดันซีลนะครับ เราจะใช้เป็นพู่เล่เก่านะครับ แล้วก็ใส่ปลอกแหวนเข้าไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับซีลเราก็จะทำการทาจาระบีนะครับ บริเวณร่องสัมผัสนะครับ ที่ติดกับพู่เล่นะครับ แกนพู่เล่นะครับทาจาระบีเล็กน้อยนะครับ นี่ครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งนะครับ เข้าไปที่ตัวรถนะครับ นี่ครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่จะสังเกตว่ามันจะติดนิดนึงครับ ต้องใช้น็อตเร่งเข้าไปนะครับ เมื่อน็อตขันตึงมือนะครับ บาซีลก็จะเข้าแนบสนิทนะครับ ตำแหน่งที่อยู่นะครับ ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ขันนะครับ ขันเข้าไปให้ตึงมือนะครับ นี่ครับนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปก็คลายออกนะครับครับคลายออกแล้วเราก็จะดูว่าซีลนะครับ เข้าสนิทนะครับ เข้าตรงตามตำแหน่งหรือไม่นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เคาะออกนะครับ เคาะตัวพู่เล่ออกนะครับ เพื่อเช็คดูซีลนะครับ ที่เราติดตั้งไปนะครับ แทนวิธีการเคาะนะครับ เพราะว่าถ้าเคาะโอกาสเบี้ยวโอกาสซีลชำรุดนะครับ มีเยอะนะครับ นี่ครับ ก็ซีลก็เข้าเต็มหน้านะครับ พอดีนะครับ สวยงามนะครับ เนี่ยพร้อมติดตั้งพู่เล่ใหม่เข้าไปนะครับ ต่อไปแล้วก็นะครับ ติดตั้งพู่เล่ชุดใหม่นะครับ ตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ ตัวเดิมนะครับ ขันเข้าไปนะครับ ขันให้ตึงมือนะครับ แล้วเราก็จะขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ ขันแน่น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะใช้วิธีการดึงเบรกมือนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์สี่นะครับ นี่ครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการขันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ประกอบชุด พัดลมนะครับ ฝาครอบพัดลมนะครับ ตัวบังคับลมนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ ให้ตรงตำแหน่งนะครับ แล้วก็เมื่อลงได้แล้วเราก็หมุนนิดนึงนะครับ หมุนให้ สลักที่อยู่ด้านล่างนะครับ เข้าที่นะครับ ก็ อาจจะต้องมุดไปด้านล่างนะครับ จับขาเข้าตำแหน่งนะครับ นี่ครับ ขาซ้ายขาขวานะครับ เข้าตำแหน่งนะครับ พัดลมก็จะเอ่อกรอบพัดลมก็จะ เข้าสนิทนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ด้านบนนะครับ ดันชุด ฝาครอบพัดลมนะครับ เข้าตำแหน่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ประกอบชุด พู่เล่นะครับ ขับพัดลมนะครับ แล้วก็ตามด้วย ใบพัดลมนะครับ พร้อมกับฟรีปั๊มนะครับ นี่ครับ เข้าตำแหน่งแล้วก็ ร้อยน็อตนะครับ ให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ นี่ครับ ซึ่งเราจะ ขันให้ตึงมือนะครับ โดยใช้เป็นประแจแบงค์หับตายเบอร์สิบนะครับ แล้วก็เป็น ไขควงแบนนะครับ งัดอีกด้านนะครับ ที่เราขันนะครับ นี่ครับ ขันไปเรื่อยๆครับ จนแน่นครบทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วเราก็จะย้ำ อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยใช้ ไขควงแบนนะครับ แล้วก็ ประแจแบงค์หับตายเบอร์สิบนะครับ นี่ครับ ขันนะครับ ไล่ไปทีละตัวครับจนแน่นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับ ต่อไปก็ประกอบชุด สายพานไดชาร์จนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะคล้องอพัดลมฟรีปั๊มด้วยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ดึงไดชาร์จนะครับกับ หลังนิดนึงครับ ให้สายพานตึงนะครับ โดยใช้เหล็กงัดยางนะครับ งัดที่ตัวไดชาร์จนะครับ แล้วก็ ขันน็อตยึดด้านหลังนะครับ ให้ตึงมือนะครับ ก็ใช้เป็น ลูกบล็อกนะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับ มือหนึ่งงัดนะครับ อีกมือหนึ่งขันนะครับ ขันให้ตึงนะครับ เร่งจุดนี้ให้ตึงก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะไปขันบริเวณด้านล่างนะครับ บริเวณขา ไดชาร์จนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ไปด้านล่างครับใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับกับ ประแจเป็นข้างปักตายเบอร์สิบสี่นะครับ นี่ครับ ขัน นะครับให้ตึงเลยนะครับตรงนี้จุดนี้ นะครับซึ่งด้านหลังจะ ค่อนข้าง ยากนิดนึงครับเพราะว่า อาจจะติดนะครับ นี่ครับ ขันเข้าเรื่อยๆครับจนแน่นนะครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปก็ประกอบชุด สายพานคอมแอร์นะครับ แต่นี้จะมีสองเส้นนะครับ นี่ครับประกอบเข้าไปนะครับ กับร้อยผ่านคอมแอร์นะครับ ร้อยผ่าน พู่เล่หน้าเครื่องนะครับแล้วก็ผ่านชุด ปั๊ม power นะครับ ทั้งสามจุดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะใช้เป็นประแจแข้งปัดตายสิบสี่นะครับ ขัน ขันดึงชุด ปั๊ม power นะครับให้ถอยหลังนะครับ นี่ครับสายพานก็จะตึงนะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับจนความตึงพอประมาณนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปก็ทำการนะครับ ขันน็อตยึดนะครับตัวตั้งนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับสองตัวนะครับ จะมีสองตัวบนกับล่างนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับขันให้ตึงมือนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นประแจข้างปัดตายเบอร์สิบสองนะครับ ก็ขันให้ตึงมือเหมือนกันนะครับ นะครับจากนั้นเราก็ทำการเช็คระดับน้ำมันนะครับถ้าน้ำมันเครื่องตามกว่ากำหนดนะครับเราก็ทำการ เติมเพิ่มครับก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับซึ่งคันนี้นะครับได้ทำการเติมไว้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันขาดเยอะพอสมควรนะครับ จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ ตรวจเช็คที่ส่วนต่างๆที่เราประกอบนะครับว่ายังหลวม หรือไม่นะครับ มีจุดรั่วซึมนะครับจากนั้นก็ เช็ค นะครับ บริเวณพู่เล่นะครับนี่ครับก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ